สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กัลับมาพบกับเซลอีฟค่ะ
บ เซลกี้ครับ
พวกเราสองคนนะคะจาก ICPX นะคะ วันนี้มาทำอะไรกันคะพี่กิ
ฮะผม ก็มีลูกค้านะครับหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาว่าควรจะใช้โดรนรุ่นไหนนะครับที่ตอบโจทย์กับพื้นที่การทำงานของตัวลูกค้านะครับหลายๆท่านเลย
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะอีฟต้องขอแนะนำก่อนปัจจัยหลักๆนะคะ ก็มี 4 ข้อด้วยกันนะคะ ที่ลูกค้านะคะกำลังมองหานะคะ หรือว่าจะเลือกตัดสินใจซื้อโดรนหรือออกโดรนสักหนึ่งลำนะคะ ก็คือหลักๆนะคะ ลูกค้าต้องถามตัวเองก่อนนะคะ หลักๆ คือเน้นใช้งานส่วนตัวหรืองานรับจ้างนะคะ 2 ก็คือปริมาณพื้นที่นะคะ ในการทำงานต่อวันนะคะ ให้ตอบโจทย์นะคะ
ครับผม
3 ก็คือชนิดพืชนะคะ ที่ลูกค้าจะนำไปใช้นะคะ และอันดับที่ 4 นะคะ ที่ขาดไม่ได้งบประมาณในการซื้อโดรนค่ะพี่กี้
โหอันนี้สำคัญเลยนะ
สำหรับใครที่ดูคลิปจนถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
ไม่มีเงินก้อนก็ออกโดรนเกษตรได้ง่ายๆทุกรุ่นกับสินเชื่อเงินติดปีกจาก ICPX
และนี่นะครับก็คือเจ้าโดรน DJI ทุกรุ่นเลยนะครับที่ทางบริษัท ICPX ของเราได้จัดจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยไป
DJI รุ่นที่ 1 นะคะ พี่ใหญ่นะคะ ใหญ่สุดนะตอนนี้นะคะ เป็นโดรนรุ่นล่าสุดตอนนี้นะคะของ แบรนด์ DJI นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว DJI T40 นั่นเองค่ะ
สเปคเป็นไงบ้างครับเนี่ย
สเปคนะคะโอ้โหพี่กี้มาพร้อมกับระบบหัวพ่นนะคะ เป็นหัวพ่นเจ็ตคู่ด้วยนะคะ สามารถปรับความแรงละอองได้ถึง 5 ระดับนะคะ ให้ตอบโจทย์กับการใช้งาน จะละเอียดมากหยาบขนาดไหนปรับได้เลยค่ะ 5 เบอร์ที่ตัววิทยุควบคุมลูดปื๊ด
สา มารถปรับได้ในรีโมทเลยนะครับมี5ขนาดด้วยกันนะครับตั้งแต่ละเอียดมากจนปานกลางแล้วก็หยาบแล้วก็หยาบมากนะครับอันนี้สามารถปรับได้ในตัวรีโมทเลย
ปรับได้เลย ใช่แล้วค่ะ ต่อมาก็คือถังนะคะ บรรจุน้ำยานะคะ สูงสุดอยู่ที่ 40 ลิตรนะคะ รุ่นนี้พิเศษนะคะ รองรับถังหว่านปุ๋ยนะคะ จุได้ถึง 50 กิโลกรัมเลยพี่กี้
โอ้กระสอบหนึ่งพอดีเลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็มาที่กล้องด้านหน้าของตัวโดรนนะคะ มีพิเศษยังไงนะพี่กี้
ก็ความละเอียดนะครับตัวนี้อยู่ที่12ล้าน Ultra HD ก็ชัดกันมากๆเลยนะครับ
รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่จุใจนะคะ มีซิงค์ระบายความร้อนด้วย แบตเตอรี่นะคะรองรับถึง 30,000 มิลลิแอมนะคะ แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะคะ ชาร์จเต็ม 100% เนี่ย โดยเฉลี่ยบินทำงานต่อน้ำ1ถังนะคะ บินทำงานได้ถึง 8-16 ไร่กันเลยนะคะสำหรับเจ้ารุ่น
โอ้โห
T40 นะคะ สามารถรองรับนะคะ ตอบโจทย์ได้งานพืชสวนนะคะ พืชไร่นาข้าว สวนทุเรียนนะคะ ลูกค้านิยมมากตอนนี้ มีลำไยอะไรเงี้ยพี่กี้ใช้ได้หมด
โอ้ ก็คือใช้ได้หมดเกือบทุกพืชเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ครอบคลุมพืชทุกชนิดได้เลยนะคะ ใหญ่จุใจกันแบบนี้ไปเลย
รุ่นต่อไปกันเลยดีกว่าและนี่นะครับที่เห็นอยู่ก็คือเจ้า T20P นะครับซึ่งโอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ต่างกับเจ้า T40 ครึ่งๆกันเลยนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือเจ้าตัว ใบพัดกับมอเตอร์นะครับซึ่งตัว T20P เนี่ยจะมี 4 มอเตอร์หรือ 4 คู่ใบพัดนะครับแตกต่างกับเจ้า T40
T40
นะครับผมซึ่งมี 8 มอเตอร์กับ 8 คู่ใบพัดนะครับตัวนี้นะครับสามารถบรรจุน้ำได้ถึง 20 ลิตรนะครับถ้าเป็นถังหว่านเนี่ยสามารถได้ถึง 25 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะครับจะเหมือนกันกับตัว T40 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับขนาดของละอองของหัวเจ็ตนะครับที่เซลอีได้พูดไปเมื่อกี้นะครับทุกอย่างทำได้เหมือนกันเลยแตกต่างกันที่ขนาดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 13,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยน้ำหนึ่งถังสามารถทำงานได้ 4-6 ไร่นะครับถ้าเฉลี่ยเป็นวันก็ได้ 40-60 ไร่กันเลยนะครับแต่ก็มีลูกค้าหลายๆท่านที่เอาไปบินรับจ้างนะครับก็ใช้งานได้เกินกว่านี้นะครับวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100 ไร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับขนาดกระทัดรัดสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าการทำงานคนเดียวเนี่ยควรตอนจะเติมน้ำนะก็ ยกโดรนออกมาเติมข้างล่างนะครับถ้าเติมน้ำไปแล้วเนี่ยตัวนี้จะยกคนเดียวไม่ได้นะครับ สำหรับท่ายกนะครับมันก็มีอยู่นะครับถ้าซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวให้ทางครูฝึกของเราไปสอนนะครับ2 วันเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่งสอนนะคะ ถึงบ้าน2 วันเต็ม
แล้วก็รุ่นต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปดูต่อไปเลยค่ะพี่กี้ด้านหน้านะคะ
ไป
นี่นะคะที่เห็นกันอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านะคะ DJI T30 นะคะ ตัวโดรนนะคะมาพร้อมระบบหัวสเปรย์นะคะ แต่ว่ามี 16 หัวพ่นนะคะ ก็ละอองฟุ้งจุใจเหมือนกัน
ครับผม
แต่ถ้าคุณลูกค้าจะเปลี่ยนละอองค่ะพี่กี้ต้องทำยังไง
ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกับเจ้ารุ่น
ตัวนี้เนาะ
T40 กับ T20P คือตัวนี้นะครับมันจะเป็น หัวเข็มนะครับ
หัวเข็มใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถเปลี่ยนเบอร์เข็มละอองได้นะคะพี่กี้ลองแกะได้ไหมแกะมาให้ลูกค้าดูก่อน
ซึ่งตัวนี้ เปลี่ยนเอง ใช่ครับ แกะให้ดูนะครับ
ก็คือบิดข้างล่างอย่างนี้นะคะง่ายๆนะคะ
บิด
เวลาจะเปลี่ยนหัวเข็มโชว์ไปที่กล้องเลยค่ะพี่กี้นี่มันจะมีเข็มอยู่นะคะ
นี่ฮะ
ด้านหน้านะคะ
อย่างนี้
ตรงนี้
นะครับ
ก็คือเข็มมาตรฐานนะคะ ที่ติดมากับตัวโดรนนะคะ จะเป็นเบอร์ 0.1 นะคะ ก็คือเป็นค่ามาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากปรับขนาดละอองน้ำยาให้เพิ่มได้อีก 2 เบอร์นะคะ ก็คือเป็นเบอร์กลางกับเบอร์ใหญ่สุดนะคะ ก็คือเป็นเบอร์ 015 นะคะ เบอร์สีเขียวนะหัวสีเขียว แล้วก็เบอร์ 02 นะคะ เป็นเบอร์สีเหลืองนะคะก็จะใหญ่ขึ้น
ครับผม
แล้วก็มีการ calibrate ให้ปรับตั้งค่าค่าน้ำเนาะให้มันออกตามหัวเข็มที่เราเปลี่ยนนั่นเอง
ครับผม ก็จะเป็นแมนนวลนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าการใช้งานนะครับดีเหมือนเดิมนะครับการบินค่อนข้างเสถียรกันเลยตัวนี้นะครับแต่ก็มีข้อแตกต่างกับเจ้าตัว
<laughs>
T40 ก็คือตัวถังบรรจุน้ำเนาะตัวนี้บรรจุน้ำได้แค่30 ลิตรนะครับถ้าเป็นถังหว่านก็ได้
40 กิโล
40 กิโล
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างก็คือตัวรีโมทเนาะ ตัวนี้ยังเป็นใน
ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะคะตัวรีโมทเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูก็ได้เนาะโอเค
รูปแบบของ ครับผม
รุ่นนี้แบตเตอรี่ค่ะแบตเตอรี่ลืม
อุ้ยลืมเลย <laughs> ลืมเรื่องแบตเตอรี่
ความจุนะคะอยู่ที่ 29,000 มิลลิแอมเป็นเจ้าแบต
อ๋อ
T30 นี่แหละเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเรื่องเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
แบต1ก้อนนะคะบินทำงานได้ประมาณ 5-10 ไร่นะคะโดยเฉลี่ยนะคะของรุ่น T30 นะคะ
ครับผม ก็สมมุติตัวนี้ทำงานทั้งวันเลยมันได้ประมาณกี่ไร่ครับ
ก็ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 80 ไร่ต่อวันหรือลูกค้าบางทีก็อาจจะเกือบ100
โอ้
ไร่ก็มีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อาจจะขึ้นอยู่กับสต็อกแบตเตอรี่ของลูกค้าด้วยแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าสมมุติจะไปรับจ้างจริงๆเนี่ยต้องมีแบตขั้นต่ำกี่ก้อนนะครับ
ถ้าแนะนำนะคะของเซ็ตโดรนทุกรุ่นเลยค่ะก็คือประมาณ 3-4 ก้อนค่ะพี่กิ
อันนี้คือขั้นต่ำสำหรับเอาไปใช้งานแบบ
ใช่
พื้นที่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะหรือว่าจริงๆลูกค้าที่กำลังเริ่มต้นนะคะถ้าจะเริ่มใช้งานก็เป็นเซตแบต2ก่อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นเซตเริ่มต้นของโดรนทุกรุ่นเนาะ
ครับผม ก็สองก้อนนี้เราให้เผื่อแบบลูกค้าไปใช้งานของพื้นที่ตัวเองใน
ใช่ แล้วก็ถ้ารับงานไม่ทันค่อยมาซื้อแบตเพิ่มก็ได้หรือถ้าลูกค้าอยากลงทุนทีเดียวค่ะก็จัดเป็นเซตแบต3แบต4อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยปรึกษาพวกเราดีกว่าพี่กี้
ครับผม ครับ
พาไปดูตัวเล็กก่อน
ไปดูตัวเล็กก่อน
ไป ยกได้นะยกได้
ยกได้สบายเบาๆเลยนะฮะ เนี่ยผู้หญิงก็ทำงานเองได้นะครับตัวนี้
DJI
เจ้า
T10 ค่ะ
<laughs> สเปคเป็นไงบ้างครับเซลอีฟ
ก็เป็นระบบหัวสเปรย์เหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อแตกต่างก็คือมี4หัวพ่นนะคะถ้าเทียบกับตัว T30 เนอะมันจะมี 16 หัวทีนี้ก็เหมาะกับพื้นที่การทำงานเล็กๆนะคะ5ไร่10ไร่นะคะหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เราต้องยกเคลื่อนย้ายแปลงบ่อยๆนะคะตัว
อ่า
T10 ก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าค่ะบางทีหน้างานเราแบบเป็นแปลงเล็กๆเนาะพี่กี้ไม่ถึงไร่อะแล้วลูกค้าก็ต้องซอยแปลงบ่อยๆอ่ะอันนี้มันก็จะยกสะดวกเคลื่อนย้ายง่ายใช่ไหม
อืม ครับ ฮะ อย่างพื้นที่ไหนที่ต้นไม้เยอะเนาะตัวนี้ก็เหมาะ
เบาเลย DJI T10 นะคะตัวนี้ถังบรรจุน้ำยานะคะถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันล่าสุดนะคะขนาดถังจะอยู่ที่สูงสุดนะคะ8 ลิตรนะคะสามารถรองรับระบบถังหว่านได้นะคะ10 กิโลกรัมนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ1ก้อนนะคะความจุจะอยู่ที่
โอ้โห
9,000 มิลลิแอมนะคะตอบโจทย์ในหน้างานแบตเตอรี่1ก้อนนะคะกับน้ำ1ถังโดยเฉลี่ยก็คือทำงานได้ประมาณ 2-3 ไร่นั่นเองค่ะ
แล้วเรื่องราคาล่ะครับเซลอีฟ
ราคาก็รุ่นนี้น่ารักมากพี่กี้จัดแคมเปญอยู่ด้วยเริ่มต้น
กระทัดรัดกันเลย
236,000 บาทเป็นโปรโมชั่นแบตเตอรี่2ก้อนแถม1ก้อนพี่กี้คุ้ม
โอ้โหคุ้มจริงฮะ
ใช่
แล้วก็
ตัวนี้
คุ้มค่านะครับสำหรับพื้นที่ที่แบบค่อนข้างจำกัดนะครับอย่างเช่นพวกต้นไม้เยอะหรือว่าเป็นแปลงซอยเหมือนที่เซลอีฟบอกนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ไม่เยอะนะครับอย่างเช่นพื้นที่แบบ แปลงเล็กอย่างภาคอีสานอย่างนี้เนาะ
ใช่โซนภาคอีสานเงี้ยได้
ครับตัวนี้จะเหมาะมากนะครับบินกระทัดรัดแล้วก็ง่ายนะครับ control ง่ายตัวนี้
ไปโอเค
โอเค
เก็บได้
เก็บ
เก็บได้ค่ะ
และตอนนี้ทาง ICPX ของเรามีแคมเปญดีๆอะไรบ้างครับเซลอีฟ
ค่ะก็จัดแคมเปญโปรโมชั่นเงินสดนะคะของแถมแบบจุใจนะคะแล้วก็จะมีโปรโดรนเก่าแลกโดรนใหม่นะคะลุ้นรับค่าส่วนลดค่าเครื่องนะคะสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ
โอ้โห
และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะหากคุณลูกค้านะคะที่สนใจกำลังมองหาตัดสินใจเลือกซื้อโดรนอยู่นะคะแต่ว่างบเงินสดนะคะไม่ถึงของเรามีสินเชื่อนะคะของบริษัทเราด้วยค่ะพี่กี้เป็นยังไงนะ
ใช่ครับก็สินเชื่อนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำสุดของเราเลยอยู่ที่ 0.8% ต่อเดือนนะครับสูงสุดถึง24งวดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้สำหรับท่านที่ไม่อยากใช้เงินเยอะนะครับไม่อยากควักเงินก้อนนะครับก็ลองสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ออกโดรนกับบริษัท ICPX เรานะคะก็หมดความกังวลได้เลยนะคะเพราะว่าบริษัท ICPX เรานะคะไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะมีสาขาครอบคลุมบริการนะคะถึง17สาขาทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
ลูกค้าเข้าไปตรวจเช็ค service นะคะฟรีค่าแรงช่างนะคะนานสูงสุด5ปีนะคะมีส่วนลดค่าอะไหล่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
โอ้โหมีส่วนลดให้กับลูกค้าเก่าด้วยนะครับผม
ใช่ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็คุยกันได้ค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะหรือว่าอยากปรึกษานะคะรายละเอียดที่มากกว่านี้เนาะหรือว่าอยากละเอียดแบบมากกว่านี้
ก็
ก็สอบถามทักมาที่ LINE BUG88 นะคะหรือโทรหาพวกเรา2คนตามที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะทำแคมเปญดีๆอะไรอีกก็โปรดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ไปก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ